กราบสวัสดีป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อนนะครับกราบสวัสดีป๋าธรรมรัตน์นะครับพอดีผมไม่รู้เจอด่านเลยนะฮะเข้าไปเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ นี่นะฮะอ้าวเก็บแล้ว ไม่ทันแล้วนะฮะ นี่เก็บด่านแล้วนะครับ นะฮะ ผมไม่ทราบว่าตรงนี้เป็นด่านเลยนะฮะเป็นของหมวกทองนะครับที่ตั้งบริเวณนี้นะฮะ พอดีเขา เลิกด่านเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ ไอ้ตรงนี้ อยู่กับอันนี้นะฮะที่จะมุ่งหน้า เข้าสู่ หัวหินนะครับ มาจากโรงพยาบาลหัวหินนะฮะ ด้านนู้นเป็นโรงพยาบาลหัวหินนะครับที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่อะไรนะฮะผมเรียกไม่ถูกนะครับตรงบริเวณ เลยจากโรงพยาบาลหัวหินมาหน่อยหนึ่งนะครับนี่นะฮะ ติดกับห้างนี้นะครับ พอดีไม่ทันนะครับไม่ทันพอดีเขาเลิกด่านพอดีนะฮะณตอนนี้เขาเลิกด่านแต่ไม่ทราบว่าเป็นด่านอะไรนะฮะณตรงนี้มันไม่มี ผมไม่เห็นป้ายนะครับ เป็นสภ.หัวหินนะครับ นะฮะ ไม่มีป้ายไม่มีอะไรนะครับ ป้ายก่อนเข้าด่านก็ไม่มีป้ายนี่ก็ไม่มีนะครับนี่นะฮะ ไม่รู้เป็นด่านอะไรนะครับ นะฮะ ท่านก็เลิกแล้วนะครับ เอ้า อะไรของมึงเนี่ย นะ ฮะ นี่เลิกนะครับ เอ้า ทิ้งหลักฐานด้วยนะฮะ ผมไม่ทราบบริเวณนี้เขาทำอะไรกันนะครับ เลิกด่านแล้วครับ เลิกแล้ว เป็นชุด หมวกทองนะครับเป็นชุดหมวกทองที่มาตั้งด่านณบริเวณนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าเป็นด่านอะไรนะฮะมีแต่ของเป็นของสปอนะครับสปอหัวหินนะฮะที่ตั้งด่านเมื่อสักพักนี้ผมลงมา ท่านเก็บกลวยเลยครับ พอดีไลฟ์สดไม่ทันอย่างที่ภาพที่ท่านเห็นนะมีแค่นั้นเองนะครับไม่มีป้ายนะฮะไม่มีป้ายผู้คุมด่านไม่มีอะไรนะฮะ ตั้งไว้ตรงนี้ครับตั้งอยู่บริเวณนี้ เนี่ย เนี่ย ติดกับเนี่ยครับห้างเนี่ยฮะ นี่นะครับ บริเวณนี้นะใต้สะพานนี่นะครับ ไม่รู้เป็นหมวกทองนะครับ เป็นหมวกทองของสป.หัวหินนะครับผมไม่ทราบว่าท่าน กำลังอะไรกันอยู่นะฮะท่านตั้งด่านอะไรนะครับผมไม่ทราบนะครับพอดีผมลงมาแล้วท่านก็เก็บด่านเลยนะครับผมจะเข้ามาสอบถามท่านในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับว่าเป็นด่านอะไรนะครับแต่ณตอนนี้คือว่าท่านเลิกแล้วท่านเก็บไวมากครับไม่มีป้ายครับ ผมเดินมาไม่มีป้ายฮะมีป้ายผู้คุมด่านฮะมีชุด หมวกทองอย่างเดียวครับ นะฮะไม่มีแล้ว อันนี้มีด่านแล้วนะครับ ไวมากไวมาก ยอมรับไวมากครับ หายไปแล้วหมดแล้วแต่ทิ้งหลักฐานไว้นะฮะ ผมไม่รู้ของใครนะฮะนี่ นะ สองอันเลย ผมไม่ทราบบริเวณนี้ทำอะไรกันนะครับผมไม่ทราบ เดินมาดูนะฮะ ผมไม่ทราบนะตรงนี้เขาทำอะไรกันนะครับ รู้สึกจะเก็บกันหมดแล้วครับ ไม่ทัน เก็บหมดแล้วครับ รู้สึกเก็บไวมากครับเก็บถ้าผมตามไม่ทันเลย สวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะพี่สวัสดีนะครับพอดีเป็นของสภ.หัวหินนะครับชุด หมวกทองนะฮะที่ออกมาตั้งด่านนะครับมีเฉพาะกลวยอย่างเดียว ไม่มีป้ายควบคุมด่านนะครับแล้วไม่มีกล้อง CCTV นะฮะไม่มีอะไรเลยท่านมาตั้งเฉยๆฮะ ท่านตั้งเสร็จปั๊บผมรู้พอรู้ว่าผมจอดตรงนี้ปั๊บเขาออกกันเลยฮะเก็บกลวยหมดเลย นะฮะอันนี้ผมไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติหน้าที่อะไรนะครับผมไม่ทราบว่าท่าน กำลังตั้งอะไรนะฮะพอดีผมเข้ามาสอบถามท่านนะครับพอดีท่านเก็บด่านก่อนนะครับ อยู่บริเวณนี้นะฮะ นี่ ชุดนินจาใช่พี่นินจาพี่เร็วมากเลย ผมก็ขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับพอดีเขาเก็บด่านหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ